สวัสดีครับ FC มาดูคลิปยาวอีกสักพักครับนี่ครับมาแล้วครับเริ่มต้นโอ้โหขั้นเทพทั้งนั้นเลยวันนี้โอ้โหนี่กลับมา โอ้ เอามาแล้วมา
5 เมตร
มาดู
พร้อมครับ
นี่เรียกเทคนิคครับ
ข้ามหัวเราได้ข้ามเลย พร้อมครับ
ออกครับ ออก
9-1 9-1 พอพอพอ พ่อเลยครับเบรกแจง ออก
เอาอีก
0-1 พอพอ พอพอแล้วครับ
ออก
1-1
มือสามทีวีอยู่พอพอพอ
โอ้ย ยังได้อยู่เอา
กินไปเลย
หลัง
ไป เฮ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่ เป็นไงครับ
2-1
อาจารย์ เรียบร้อย เอาเลยเรียบร้อย เอาเลยอาจารย์
โอ้
พวกใครได้ติดแน่นหรอ
สอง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  ไปแล้วสอง
ลูกมาหามาสักครู่ครับกระเด็นมาพอดีครับดูลูกเสิร์ฟที่สวยไปแล้วอึ๊บมาแล้วอุ้ยยังอยู่ครับมาหน้าเน็ตโคก เรียบร้อยยังอยู่ครับมา ทีบ นั่นแหละโอ้ยส้นไม่ขึ้นครับ ส้นแป๊กเลย
3-3 เอาเลย
โอ้ย
ใครไปซื้อน้ำ
โอ้นี่ขั้นมือขั้นเทพทั้งนั้นเลยครับระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยวันนี้เล่นกันเอ้า ปักพอดีโอ้ โอ้คุณต่อศักดิ์หมายเลข2ครับ
ไปจัดมาไปจัดมา
โอ้ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม
ให้มันฝีมือก่อน
จับมือกันหน่อยจับมือหน่อยโอ้โหจบพอดี
ไอ้กูเกี่ยวเสีย
เสียน้ำกันนั่นละ
โอเคจบเรียบร้อยครับเกมนี้สนุก นี่อาจารย์จะโชว์ในการเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ
ไปไกลเด้อ
ไปไกลอยู่นี่เหรอบึงกาฬหมด
ไป
ไกลอยู่มือนี่เหรอ
มื้อน่ะครับไอ้สงกรานต์บ่
เอาดอเอาหลายๆลูกหน่อยดิอาจารย์นะ โชว์หลายๆลูกหน่อยอ่ะ
ของเนี่ยไปหาวันเขาวันนั่น
โอเคอ่ะ1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยสบายๆแล้ว10ลูกอาจารย์นี่แข็งแรงมากครับ โอเคครับโอ้โห
บอกปวด เจ้าเนี่ยว่าไปต่อยครับ ร่มพัดไทย
ไม่ข้ามครับ เดี๋ยวมาดู
ปักใต้พี่จะตายนี่แปะเอง ข้าวอย่างเดียวแค่ว่า น้ำเขาที่เขา เอาลูกนี้ลูกนี้
เดี๋ยวมาดูลูกแปรนะครับ นี่ครับหลังจากเตะกันแล้วก็พักผ่อนแล้วก็นี่ทานน้ำร่วมกันครับ เรียกว่าสามัคคี กีฬา ยาวิเศษนะครับออกกำลังกาย แล้วก็นั่งทานน้ำกันร่วมกันนะครับ เรียกว่าซ้อม จบภารกิจวันนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ